ดูจ้ะพี่น้อง ป่าผักกูดเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าผลกับแมน ตีข้าพี่น้องปั่นจักรยานมา เพราะว่า เสียมาเลาะเบิงจ้ะ แล้วพาพี่น้องกลับแล้ว ไปเบิ่งว่ามันมีอหย่างให้เฮาไปตะเก็บแน่เนาะ ผักกูดเยอะมาก อุ้ยดอกสีม่วงก็มี เก็บไปเป็นสลัด ลูกหันจ้ะงามงาม โอ้โหสุดยอดมากจ้ะ เดี๋ยวไปหาของเธอนะติพาพี่น้องกลับแล้ว อันนี้เป็นถนนเส้นเก่ามากจ้ะเนาะ เป็นว่า อันนี้เป็น ดอกหญ้าหางม้าที่เราไม่ นี่ค่ะข้าวโพด อุ้ย ปวดดอกข้างหน้านี่ นี่ค่ะ ยังอ่อนอยู่ไหม อ่อนอยู่ เนี่ย เก็บไปจะน้อยก่อนนะ เดี๋ยวเอารถกลับก่อนนะจ๊ะนี่ผักกูดตรงนี้อ่อนอยู่ เดี๋ยวเอารถกลับก่อน มา เก็บกันจ้ะ อ่อนนี่อ่อนเลย อ่อนพบปัวเลยจ้า เอา ยังเก็บได้อีกรอบนึงอยู่จ้ะพี่น้อง มันยังอ่อนอยู่ไหม เนี่ย ยังน้อยอยู่ เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ คุณยายบอกตีว่ายิงไปข้างหน้านะคะครับจักรยานปั่นจักรยานไปอีกรอบนึงข้างหน้าน่ะ มันก็ยังมีอยู่คุณยายบอกตีจ้ะ แต่บ่มีหมูเนาะไปจ้ะ โอ้ยอวบอึม อวบอึมมาก มองดูพี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวเขาสิพาพี่น้องมาเก็บอีกจ้ะ เอาไว้สักก่อน นี่นี่ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้เสียปันเสียมวยอร่อย ข้างบนก็อวบ เสียเก็บผักกูดเหมือนเสียมวยเลย นี่ นี่ ปะมันเปาะดีอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่อนโอยหน่วยอยู่ อ่อนเสร็จรวยไหมล่ะ <laughs> คนเทิง คนเทิงก็สวย โอ้ย นี่ละเคินมาก็ เคินมาอย่างเฮือพี่น้อง มาเห็นสร้างอหย่างก็เฮือ ภาษาอันนี้แม่จ้ะ สุภาษิตแม่ เสียงเปาะเปาะเปาะ สุภาษิตบ้านเฮาว่าอีหยังนะ เปาะ เปาะเลย เปาะเลย นี่ อันนั้นก็เป็นตากินจ้ะ แต่ว่าบ่กินจ้ะ เป็นตาซื่อๆ หมูเหงาเพิ่นนะ จะหลุดแบบพี่น้องเอ้ย ตีปันเข้ามาเลิกเติบแล้วค่ะ มาคนเดียวเนาะ ย่านบ่ บ่ย่าน <laughs> ถามเองตอบเอง ย่านบ่ บ่ย่านว่าซั่นวะ เอ้ย ย่านทำไมเนาะ ป่าบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าให้เปรียบเทียบนะจ๊ะ ระหว่างไปเก็บเห็ดหรือว่าเก็บผัก ระหว่างอยู่นอร์เวย์กับอยู่บ้านเฮานะจ๊ะ ตีคิดว่าตีย่านบ้านเฮามากกว่านะ มันคือกันไปหมดเนาะ ตีคิดว่าแม่จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาถุงมาใส่ก่อนจ้ะ ถุงใส่แล้ว นี่ ผักกูดนะคะ ถ้ามันเฮาบ่ทันได้กินเนาะพี่น้อง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นก็ยังจะคงสภาพเดิมนะคะ เพิ่นจะบ่ยืดเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาอยากกินสดๆนะคะ แช่ตู้ ทำความสะอาดแล้วแช่แข็งไว้ เอ้ย แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ แต่กินโดน ถ้าเกิดว่าปล่อยแบบนี้นะ แป๊บเดียวเพิ่นก็สิยาวจ้ะ ตีกับผัด เมื่อวานก็ผัดจ้ะ ผัดใส่เบคอน น้องสาวเพิ่นยังก็มาซิมอยู่ แล้วแฮงเผ็ดแล้ววะ เผ็ดมาก แซ่บอยู่แล้ววะ แต่ว่าเผ็ด <laughs> เอ้า ติว่าติอยากกินเผ็ดมื้อนี้ติว่า มันมาซิมผักกูดตีจ้ะ เราเคยให้ตีเฮ็ดให้ซิมอยู่นะ เมื่อก่อนตีผัดใส่กุ้งให้ลาวค่ะ ผัดใส่กุ้งให้ลาว ลาวว่า เออ แซ่บอยู่ ทั้งที่ลาวเป็นคนแพ้ความเขียวเลยจ้ะ บรอกโคลีน่ะ ลาวจะกินบ่ได้เลย แต่ผักกูดลาวก็ซิม พ่อใหญ่ก็กินจ้ะ มื้อนั้นหมู่ฝรั่ง ลาวก็ไปเก็บจ้ะพี่น้อง ไปกับเมียลาว แล้วก็ลูกมาฝากไว้นำตีจ้ะ ได้เก็บกันสองคนเนาะ ลาวเก็บกินทุกปีจ้ะ มันก็บ่แม่นแต่เฮาเนาะ ฝรั่งคนที่เพิ่นฮู้เพิ่นก็กินจ้ะ คนที่เขารู้ว่ากินได้ เขาก็กิน ขนาดปีหนึ่งเนาะ ที่ไปตกปลาเนาะจ้ะ ทางบ้านพักร้อนตีพุ้นแหละ เพิ่นเห็นตีเก็บอยู่ เธอเก็บอีหยังเพิ่นว่า พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า อัน สตรุสบิงา พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้เนาะ เอิ้นว่าตุ๊ดเตะตุ๊ดติง <laughs> สตรุสบิงา มันกินได้บ่ ลาวว่า ใหญ่ว่ากินได้ ก็เลยเอาข้อมูลให้ลาวเบิ่งเนาะ ในฝรั่งเขาเจ้าไปเก็บมากินนะคะ ลาวก็เลย โอ้ ฉันอยากซิม ว่าซั่นว่า ตีก็เลยเก็บแล้วก็เอาให้เพิ่นไปจ้ะ ก็เลยบอกว่าซิมเบิ่ง ถ้าเธอว่ามัก เธอก็มาเก็บเอาอีก ก็เลยบอกจั่งซี้ เอาไปเฮ็ดหยังกิน เพิ่นว่า แม่ก็เลยว่า ลวกน้ำแล้วก็ผัดใส่เบคอน ผัดใส่ อัน อิหยังก็ เอาไปใส่พิซซ่าก็ได้ แม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ลาวน่ะ ก็เลยเอาไป ตีให้เพิ่นไปกับคุหนึ่งพุ้นจ้ะ ให้เพิ่นไปลองเนาะ ตีเก็บไว้ข้างถนนเด้อพี่น้อง แต่ทางนี้บ่ให้มีคนมาเที่ยว เพราะมันไกล เขาเฮ็ดทางไปอัน อิหยังเกาะ เฮ็ดไป เมื่อก่อนเขาเจ้าเฮ็ดอัน เอาสายน้ำมาเลี้ยงปลา ต่อมาจากเส้นนี้ เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดถนนเพื่อความสะดวกนะคะ บ่มีบ้านพักร้อนคนอยู่นี่จ้ะ ก็มีอีกฟากหนึ่ง งามเนาะ ตรงนี้ตีเอาไปขอไปลงในช่องลูกด้วยจ้ะ เพราะว่าตีเก็บสองหม่องเนาะ มองนี้เอาขอไปลงในช่อง NA Diary นะคะฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้ หลานๆนำจ้ะเฮ็ด เตรียมไว้ให้เพิ่น พี่น้องเพิ่นจ้ะ ให้เป็นเงินเก็บเพิ่น เงินทุกบาทที่ สร้างรายได้จาก YouTube ตีกะ โอนเข้าบัญชีให้ลูกหมดซุบาทเลยจ้ะ เพราะว่าหยัง เพิ่น ยามเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นจะได้รู้ว่าเงินก้อนนี้นะคะ มาจากรายได้ของเพิ่นเนาะ แล้วก็ฝากเพจแม่นำเด้อจ้า ช่องเพจนะคะ คือว่า Chutikan Channel แฟนเพจเนาะ ตามช่องอัน YouTube จีเลยจ้ะ ตีบ่รู้เขาให้วางลิงก์บ่เนาะ ในอันนี้ค่ะ ใน Facebook เนาะ ตีจะหิวข้าวแล้วพี่น้อง ตีจะไปแล้วจ้ะ รู้สึกหิวข้าวแล้ว เก็บก่อนก็ไปเด้อค่ะเด้อ เนาะเดี๋ยวจักนาทีกะ สร้างกันเนาะค่ะ ไปแล้วจ้ะ โอเคค่ะ ลงเด้อแต่มาถุงใหญ่หนึ่งละ คลิปนี้ตีก็ขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตีน้ำค่ะ คลิปนี้ตีไปลงในช่อง NA Diary นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ หลานๆนำเด้อจ้า อันนี้เป็น หญ้าหางม้านะคะ ที่เฮาบ่กินเนาะ เพิ่นขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เพิ่นจะแตกต่างกับอันที่กินนะคะ เพิ่นสังเกตว่าจะมีตัวนี้เนาะเฮาบ่กินนะคะ แล้วก็อันนี้ผักกูดอันนี้ เฮาก็บ่กินคือกันจ้ะ บางคนอาจจะว่ากินได้เนาะแต่เฮาบ่กินจ้ะ เนาะ ตีได้ข้อมูลนะคะ มาศึกษาอยู่นะผักกูดอันเนี้ยจากคนๆนะคะ เพราะหยังว่าติ จะได้รู้ว่ามันกินได้ หรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบใดเนาะค่ะ อยากได้ข้อมูลเนาะ แต่ว่าบ่มีค่ะในหนังสือก็บ่มีให้ศึกษาเนาะ นอกจากว่าคนที่เพิ่น ประเทศอื่นเพิ่นอาจจะมี หนังสือแบบศึกษาก็ได้เนาะเพิ่นก็เลยกล้าเก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้นำนะคะ แต่ว่าบ่เก็บแล้วแหละ พามาเบิ่งซื่อๆมาเลาะไว้ค่ะ ผู้สาวขาเลาะ เบิ่งดู อวบอึมงามแฮง เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดเด้อจ้ะแต่อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เอาเพิ่นก็มียางคือกันนะคะพี่น้อง น่ะ ดูสิเพิ่นก็มียางเหมือนคือกันนะ มียางเมืองเหมือนกัน แต่บ่รู้ว่าเพิ่นกินสายพันธุ์ใด เพราะมันหลายสายพันธุ์แฮง อันนี้ก็สายพันธุ์หนึ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบสายพันธุ์หนึ่งเนาะ นั่นค่ะ มันก็มีสายพันธุ์สีแดงนำจ้ะ น่ะ มันมีสายพันธุ์สีแดงนำ ตีว่าตีเคยเห็นเขาเจ้าเก็บสีแดงนะ เนาะ ปีหน้าสิพาพี่น้องมาแถวนี้ก่อนเลยจ้ะ หลายแฮงผักกูด อันนี้ผักกูดเหมือนผักกูดวาราบิจ้ะนี่ แต่จะต้นน้อยกว่า ลักษณะจะเหมือนผักกูดวาราบิ แต่จะต้นน้อย ออกน้อยๆจ้ะ ผักกูดวาราบิตีก็ไม่กินค่ะ คนอื่นก็กิน เฮ้ นี่ไงคะ ผักกูดวาราบินี่ นี่เห็นมาเบาแล้วกะแม่นโลดนี่ค่ะ ผักกูดวาราบิ นี่ นี่จ้ะ มันออกเห็นบ่ แต่ว่าตีบ่กินนะคะ เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งไฟเออร์วีดมันดูล่ะ นี่จ้ะ งามเป็นตากินนะคะ แต่ไม่กินนะ คนอื่นอาจจะกินเนาะ นี่ค่ะ วิธีทำเพิ่นกะจะไปต้มก่อนบ่คะ ต้มแล้วก็แช่ไว้บ่ ตีบ่รู้คือกันเนาะ แช่ไว้สักคืน บ่รู้ค่ะ แต่ว่า นี่ค่ะ จะเอาให้เบิ่งค่ะ เห็นเขาเจ้าเก็บอยู่นะนี่ แต่เราไม่กล้ากิน ดูหลายคัก ผักกูดวาราบิกำลังออกเลยค่ะช่วงนี้ ตัวนี้ก็ป่าผักกูดจ้ะ อันนี้กินได้ ใบมันก็จะมี เขายังก็ เอาไปเฮ็ดเป็นชาได้ค่ะ เอาเฮ็ดเป็นชา เฮ็ดกับผมเนาะ เกี่ยวกับผมเนาะจ้ะ นี่ มาดู วาราบิ วาราบิ นี่ต้นของเพิ่นจ้ะ มันมีสองสายพันธุ์เนาะ อันนี้กินได้เห็นไหม ต้นเพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ย นั่นค่ะ กินได้ แบบนี้กินได้จ้ะ เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบให้เบิ่งอันที่บ่กินเนาะ มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เบิ่งวาราบิพี่น้อง โอ้ย งามแท้ เบิ่งไฟเออร์วีด อวบอึม อวบอึม ดูค่ะ เป็นตากินเนาะ นี่ค่ะ ไผกินเป็นมาเก็บเอาทางนี่เด้อ หลายค่ะ อันนี้ ดอกหญ้าหางม้า เดี๋ยวไปแบบเทียบให้เบิ่งค่ะ อันที่บ่กินเนาะ เผื่อพี่น้องอยากเอาไปศึกษาต่อจ้ะ ดงไฟเออร์วีด ตีพาพี่น้องมาเลาะคักอีหลีได้มื้อนี้ เลาะแบบโพดโพได้จ้ะ อันที่เฮาบ่กิน อันนี้เฮาบ่กินจ้ะ นี่ จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็อันที่เรากินจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันที่เฮากินเนาะ นี่ค่ะ กะ กินกะศึกษาก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไปเปรียบเทียบก่อนก็ได้ค่ะ เบิ่งไฟเออร์วีด อวบเลยพี่น้อง อวบคักจ้ะ ดูเนี่ย บ่ได้น้ำจ้ะหม่องนี้ โอ้ย พาพี่น้องเลาะก็เมื่อยจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นต้นอ่อนเพิ่นก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ต้นอ่อนของเพิ่นก็ขึ้นมาเป็นใบเลย พาเลาะแล้วก็เหนื่อย ฝั่งนี้ก็มีผักกูดนะคะ ฝั่งนี้ก็มีผักกูดจ้ะ มีทุกที่แหละค่ะหม่องนี้ แถวบ้านตีผักกูดหลายคัก หลายอีหลีอะหรอ หลายกระดอกกระเดือ แต่ว่าเก็บเอาบ่ทันจ้ะ เพิ่นหลายแล้วเพิ่นใหญ่เร็วนำ ไป ไปอีกแล้วพี่น้องวะ กลับบ้านจริงๆ จริงจัง ข้างบนน่ะก็แม่นเด้อค่ะ ข้างบนก็เป็นผักกูดคือกัน แต่ไม่มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่เห็นมาเร็วว่ะ น่าจะมีนะ บ่มีค่ะ เห็ดอิหยังก็บ่มี ก็เลยบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อค่ะพี่น้องเลาะ เฮ้ย เห็ดอีหยังน่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูก่อน มันเห็ดมาเร็วบ่ ฟึบฟึบ โอ้ย โอ้ย มันเห็ดมาเร็วบ่นี่ เห็ดอีหยังนี่ ฮะ เห็ดสมอง นี่ค่ะ เห็ดสมอง ว่างามคัก มันต้องมีอีกแน่นอนจ้ะ พี่น้องถามตีว่า อู้ ข้างหน้านะเห็ดสมอง น้องถามตีว่า ตีบ่กินบ่ ตีบ่กินเห็ดสมองเลยจ้ะ อุ้ย ทำไมไม่มีเห็ดมาเร็วนะ พูดข้างในพูดกันหลายจ้ะ ฮะ หลายคัก ดูค่ะ ดำปื้อๆ อยู่ บางหม่องก็จะเป็นสีดำ บางหม่องก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเนาะ อู้ พี่น้อง ทำไมไม่เป็นเห็ดมาเร็วเนาะ นั่นค่ะ ดอกหนึ่ง จะได้เก็บกรีดกรีดกันเลยนะคะ ดอกหนึ่งเห็นปะ เห็ดมาเร็ว นี่หลายเด้นี่พี่น้อง หลังบ้านตีก็คักคัก แต่ว่าบ่กินจ้ะ บ่เก็บ นี่ดอกหนึ่ง อู้ กำลังออกเลย นี่ค่ะ นี่ อันนี้กินได้นะคะ นี่ดอกสีม่วงนี่ กินได้ค่ะ ไปซำใส่สลัด หรือว่าเราจะไปกิน จะมักจะไปใส่สลัดนะคะ ฝรั่งเนาะ นี่ค่ะ นี่ ใบก็สามารถกินได้ ดอกก็กินได้จ้ะ ฝรั่งส่วนมากก็จะเฮ็ดเป็นสลัดซะส่วนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ คุณค่ะ เต็มอยู่ ไป กลับบ้านกันดีกว่า